นะฮะ ก็ฝีมือนะครับในการลีดกีตาร์โปร่งนะถือว่ายากนะครับ ก็ไปติดตามฟังนะครับเพลงใหม่มาอีกแล้วนะครับนาฬิกาทรายนะฮะถ้าเพลงเก่ามากๆเนี่ยเท่าที่ผม รู้นะเพลงเก่ามากๆกี่ปีไม่รู้นะจะไม่มีลิขสิทธิ์ นะมันจะไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ถ้า หมายความว่า เพลง40ปี เพลง30ปี40ปีเนี่ย ผมอ่านเจออยู่ครับเพลงแบบไหนที่ไม่มีลิขสิทธิ์ นะครับเพราะว่า แต่ว่าถ้า มันก็เป็นผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าจะเอา มาแกะใหม่ร้องใหม่นะต้องอย่างไรเนาะนะครับ นะ คุณโอเคคุณรินดาครับผมนะพิจารณาน้ำคุณยุพาคุณภูนะคุณภูนะฮะ นะครับผมคุณ อรวรรณนะครับผมนะแอดปุ้ยครับสวัสดีครับนะคุณการเวลานะครับ คุณซัมซุงนะฮะ ก็มาทักทายนะช่วงบ่ายเนาะ ในมุมมองของพวกเรานะ คือผมได้ประเด็นใหม่มานะครับ ในกรณีของ คนเป็นฆาตกรฆ่าเมียตัวเองเนี่ยนะฮะ มันมีหลายอย่างครับ ก็วันนี้เขาก็สรุปนะว่ามาจาก ลูกบุญธรรมนะฮะไปขอ เรียกว่าขอกราบนะขออยากเห็นหน้าแม่ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่โกรธเขาให้อภัยได้ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นจะ แกก็ร้องไห้นะแกก็ร้องไห้นะฮะ คงกลัวว่าโกหกมาแล้วเนี่ยจะคนจะโกรธหรือว่ากลัวว่าลูก บุญธรรมเนี่ย คือ ลูกของคุณอรไทยนั่นนะฮะ จะโกรธนะครับพอลูกคุณอรไทยบอกว่าไม่ ให้อภัยได้อย่าพาไปหาแม่เถอะไหนๆครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยแกก็เลยร้องไห้ แล้วก็บอกว่า จะพาไปหาแม่ แต่ว่า แกลืมในมุมมองตอนแรกบอกว่าแกลืม นะครับเพราะว่าแกไปทิ้งตอนกลางคืน แกลืม แต่ในที่สุดแล้วแกก็ ปรากฏว่า ตอนแกไปทิ้งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาตั้งนาฬิกาสถานที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับแกก็เลยบันทึก เขาเรียกอะไร GPS อ่ะ บันทึก GPS ในจุดที่เอาไปทิ้งไว้แล้วก็ เก็บไว้ในมือถือ นะ เพราะว่ามันไปตอนคืนกูจำไม่ได้แกก็บันทึกไว้คือ20 กว่าวันแกรู้ว่าเมีย ตัวเองอ่ะเอาไปทิ้งที่ไหน นะครับ ดังนั้นญาติพี่น้องเขาก็งงนะก็คือมากลับมาญาติพี่น้องก็ทำกับข้าวตักปลาให้กิน นะก็ปกติ มีแต่อ้างไม่รู้ไม่รู้ นะครับ คนสงสัยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนสัมภาษณ์คนเป็นล่ามบอกว่านะเขาน่าจะ เขาคงดูข่าวตำรวจไทยนะเขาคงเหมือนเนี่ยหนึ่งใครเป็นคนต่างชาติเนี่ย จะได้รับการ ปฏิบัติ ไม่เหมือนคนไทยนะเพราะว่ามันเป็นคนต่างชาติต้องระมัดระวัง นะครับจะมีผลกระทบ ก็เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่คือเขาคงคิดว่าเขาทำทุกอย่างดีแล้วนะฮะเขาความคิดของเขานะ เขาก็คิดว่าเหมือนกับว่าตำรวจไทยน่าจะจับเขาไม่ได้นะครับ ในมุมมองที่มุมมองบางคนบอกว่าทำไมไม่หนีคำว่าจะหนีเนี่ยอย่างที่ผมว่านะคนจะหนีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ต ถ้าคนจะหนีเนี่ยมันก็จะหนีไปทางไหนก็ได้ นะถ้าคนจะหนีนะครับ เหมือนที่จะมีคนใส่ร้ายลุงป้าเนี่ย จะหนีคดีกลับไปรอทำพาสปอร์ต คือมันตลกนะฮะ คนจะหนีจากความกลัวว่าเขากระทำผิดเนี่ยเขาไม่มารอทำพาสปอร์ตหรอก นะครับเขาก็หนียังไงก็ได้ไม่ให้รู้อะนะฮะ ประเด็นนี้นะ และจุดที่ผมจะนำมาพูดเนี่ยนะครับก็คือจุดไหนครับจุดที่ เขารู้ที่อยู่ เขาบันทึก GPS ไว้ในมือถือ ดังนั้น คนที่เดินหาทั่วไปต่างๆในใจของเขาจึงไม่ไปช่วยหาครับเพราะว่า คนที่ไปหาน่ะไปงมไปนั่นไปนั่นไปนี่มันรู้ว่าไม่ใช่ไง มันรู้ว่าไม่ใช่ แล้วมันคงไม่โง่เสียเวลาไปตามหาให้เมื่อยใช่ไหมเพราะมันรู้ว่าไม่ใช่มันจึงไม่มี ความสนใจจะไปช่วยไปดูเพราะว่ามันรู้ว่า มันเอาไปไว้ที่ไหน นี่คือเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่เสียเวลาไปร้อนไปเหงื่อแตกไปมีความทุกข์ ที่จะหาด้านโน้นหาในจุดที่มันรู้ว่าไม่ใช่ที่มันเอาไปทิ้งไง ดังนั้นคนที่ฆ่าคนเนี่ย แล้วก็มีการวางแผนไว้ก่อนเนี่ยนะครับวางแผนต่างๆแล้วมันจะไม่ไปช่วยหามันจะอยู่เฉยๆมันจะไม่ร้อนรนที่จะช่วยหามันอารมณ์ต่างกัน ถ้าคนไม่ได้ทำเนี่ย มันจะไปทุกที่ที่คิดว่าจะมี เหนื่อยก็เหนื่อย แต่เพราะมันรู้ว่ามันเอาไปทิ้งอีกที่หนึ่งเนี่ยดังนั้นมันคงไม่เสียเวลาไปนั่งงมไปนั่งลงน้ำไปนั่ง ตามหาให้มันเมื่อยอ่ะ หนึ่ง ต่อไปนี้นะครับ คนที่เป็นฆาตกรเนี่ยเขาจะไม่ไปช่วยตามหา เพราะว่ามันเหนื่อยเขาเรียกว่ามันเหนื่อยเปล่า มันเหนื่อยเปล่า เมื่อไม่ช่วยตามหาก็คือไม่อยากเห็น เมื่อไม่ช่วยตามหาก็ไม่อยากเห็น นี่คือทฤษฎีนะครับ ทฤษฎี ฆาตกรนะครับก็คือมันตรงเป๊ะเลย กับ ตำรวจ สากลเขาบอกว่า ฆาตกรจะไม่กล้าดูศพ แล้วก็ไม่กระตือรือร้นที่จะช่วยหาก็คือเฉยๆ นะครับส่วนสรุปแล้วครับก็คือไอ้ไพ่เนี่ย ลูกสาวเขาวิเคราะห์เหมือนผมเลยนะ คือ หนึ่ง นายโรแลนด์พยายามที่จะ มีนักข่าวสอบถามเนี่ยเขาจะพูดเรื่องเล่นไพ่เขาจะพูดเรื่องเล่นไพ่ก็คือเพราะว่าเขาเอาไพ่ไปยัดใส่ปากศพ ไว้เขาก็เลยมา เบี่ยงเบนจะพูดเรื่องไพ่เป็นเรื่องเล่นการพนัน เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เหมือนลุงที่ จู่ๆมีตำรวจบอกว่า เป็นคดีเด็กน่าจะโดนข่มขืน น่าจะโดนข่มขืน คนบางคนก็จะเล่นเรื่องว่า รักหลานมากรักหลานมาก รักหลานมากก็คือมันจะทำให้สอดคล้องกัน ทำให้สอดคล้องกัน นะฮะถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันผิดปกติมันเป็นการจัดตั้ง นะครับ ลูกสาวผู้ตายก็เลยมองว่าน่าจะเป็นไปได้ว่า สมมติว่ามีคนไปเจอ ตำรวจไปเจอถ้าเขาไม่ได้รับสารภาพนะ แล้วมีคนไปเจอเองเนี่ย ไพ่นั่นแหละครับที่ใส่ปากไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ เบี่ยงเบนความ การหาคนร้ายเนี่ยจะเบี่ยงเบนไปที่ เกี่ยวข้องกับการพนัน อาจจะตีความว่าน่าจะ ถูกฆ่าตายแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความโกรธแค้น จาก การเล่นไพ่หรือคนในวงไพ่น่าจะฆ่า แล้วก็เอาไพ่ยัดปาก อย่างน้อยถ้าตำรวจไปเจอหรือมีคนไปเจอก็จะต้องว้าวุ่นในการ สืบหาคนเล่นไพ่ว่ามีใครบ้างที่ไหนอย่างไร นะฮะ ดังนั้นมัน โรแลนด์มันจึงให้สัมภาษณ์ พูดแต่เรื่องเล่นไพ่น่าจะเล่นไพ่ทะเลาะกันเพราะว่าเล่นไพ่ ทะเลาะกันเพราะว่าจะออกไปเล่นไพ่ ทั้งที่ความจริงมันมีเรื่องคือ ตัวโรแลนด์เองเนี่ยถูกจับได้ว่าน่าจะมีคนใหม่ เห็นไหมครับมันมีวิธีการที่จะวางแผนนะครับเพื่อให้เป็นไปตามที่มันอยากให้เป็น และมันทำให้คนเบี่ยงเบนคล้ายๆว่ารองเท้าไปวางไว้อะรองเท้าไปวางไว้อะ กับรถแมคโครไปวางไว้เนี่ย นั่นคือจะเป็นการเบี่ยงเบน นะเป็นต้น มันคล้ายๆกันนะ ฮะมันคล้ายๆกันอย่างน้อยนะฮะ จากคดีนี้ทำให้คนร้ายเนี่ย รู้ว่าเอาไปทิ้งที่ไหนมันก็เลยไม่โง่ที่จะเสียเวลาไปเหนื่อยไปแดดไปตากแดดตากลมไปในจุดที่ไปแล้วก็ไม่เห็นเนี่ยก็คือกูจะไปหาด้วยทำไม เพราะว่าไปมึงไปมันก็เหนื่อยเปล่าไปก็ไม่เจอ นะมันก็เลยไม่ไปช่วยหาทุกจุดทุกจุดก็มันไปช่วยหาจะไปหาตามนั่นตามนี่มันก็ไปช่วยหาแล้วครับเพราะว่ามันรู้ว่าไม่ใช่ ไปเสียเวลาทำไมร้อนก็ร้อน แต่ถ้าชาวบ้านไม่รู้จะตามหาก็คือ จะตามหาทุกที่เผื่อจะเห็น แต่คนที่เอาไปซ่อนไว้เนี่ยมันจะไม่ไปหาเพราะมันรู้ว่าจะไปหา ทำพระแสงอะไรกูไม่ได้เอาไปทิ้งตรงนั้นกูจะไปเหนื่อยทำไม กูจะไปร้อนทำไมกูจะไปตื่นเต้นทำไมเพื่อจะเจอเพราะว่าไปก็ไม่เจอกูทิ้งไว้ตรงนู้น แล้วก็ลืมครับตอนคืนเขาก็เลยทำ มีคนบอกว่า มันเอามือถือเนี่ย นะครับ มันเหมือนกับว่ามันจำไม่ได้พอบอกว่าจะ พาลูกของคนตายเนี่ยจะพาไปหาแม่นะเพราะว่ามันรับสารภาพแล้วมันก็ร้องไห้ กับลูกของคนตายว่า เป็นครั้งสุดท้ายพาอ้อนวอนกราบเท้าพาไปหาแม่หนูเถอะทำอะไรหาแม่หนูเถอะ นะประมาณเนี้ย เด็กก็บอกว่าจะ ไม่โกรธ เพราะว่ามันทำอะไรไปแล้วและนี้คน โรแลนด์ก็บอกว่าขอโทษเพราะว่าทำไปแล้วมันกลับคืนมันได้แล้วขอโทษขอโทษก็ร้องไห้ พอจะพาไปว่าอ้าวจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ สารภาพแล้วนะแต่ว่าจำไม่ได้อยู่ไหนตำรวจก็เลยขอมือถือ อาจจะไปจุด อาจจะไปตรวจ GPS ก็ได้ว่า วันนั้นเวลานั้น มือถือไปอยู่จุดไหนอย่างไรปรากฏว่าโรแลนด์ถ่ายไว้ ถ่ายจุดพิกัดไว้ในมือถือตัวเองเพราะว่ากลัวว่าเหมือนจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้ นะเหมือนจะว่า ถ้า การแสวงหาหรือตามหาแล้วไม่ไปอยู่จุดนี้ก็แสดงว่าไม่เจอ นะครับ ในที่สุดแล้วก็หาเจอนะครับในจุดที่เพราะว่าแกไปกลางคืนแกก็ไม่ได้คุ้นอะไรมากหรอกนะครับ นี่คือนะครับประเด็นใหม่นะครับทำให้เรารู้ว่าคนร้าย ฆาตกรเนี่ยทำไมจึงไม่ช่วยหา นะครับแล้วก็ทำไมจึงไม่อยากดูศพ นะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ยนะฮะนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ104ท่านแล้วนะครับนะขอบคุณมากครับคุณนิรันดร์นะฮะ นะครับ คุณยูนะครับผมนะฮะ คุณหน่อยๆนะครับพร้อมนะฮะคุณสุดานะครับคุณโสพลนะฮะคุณประดิษฐ์ นะครับผมคุณ วิภาคุณธนพรนะครับ คุณโสภาสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณลำดวนคุณ AI นะครับผมคุณน้องครีมคุณปิยมาศนะครับผมนะคุณก้าวโมบายคุณพัทรากรนะครับพี่แสงครับพี่แสงครับคุณปิ่นทวนครับผมนะครับคุณวัชรีนะฮะ อ่ะคุณนางพุทธครับสีครับ ประเด็นถัดมา ไม่พูดนี้ก็ไม่ได้นะก่อนที่จะไปพูดถึงแม่เด็กนะ ก่อนที่จะไปพูดถึงแม่เด็ก ได้ข่าวว่าจะฟ้อง6ช่องใช่ไหมจะฟ้อง6ช่องแต่ผมจะพูดถึงแม่เด็กในมุมหนึ่งที่มุมที่กำลังทุกคนกำลังหยุดนิ่งไงนะครับทุกคนกำลังหยุดนิ่งนะ แต่เขาก็ ทุกคนก็มีความพยายามเพราะว่าเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนอาจารย์ก็เป็นยูทูบเบอร์ทุกคนก็เป็นยูทูบเบอร์ดังนั้น จุดนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่เป็นผลดีต่อยูทูบเบอร์ นะครับ นะจุดนี้ก็เลยต้องใครเขาก็อยากทำมีทำอะไรก็ได้ที่ให้คนมาตรึงเขาเรียกว่าตรึงคนดู ดังนั้นแม่เด็กเองเขาก็กำลังทำ หน้าที่ยูทูบเบอร์เขาอยู่นะครับ นะ เพราะว่า ยกเว้นว่าแต่ละคนถูกหวยนะ <laughs> นะผมไปได้สลากกินแบ่งเลขของป้าแตนมานะโอ้ดีใจมากนะแต่มันเรียงไม่เหมือนนะ <laughs> เหวี่ยงสายตาดูพอดีไปเจอก็เลยคว้ามับเลยนะโอ้ยนะ เผื่อใกล้ๆเคียงๆนะ นะฮะอ่ะนะครับมาดูเรื่องฟุตบอลนะฮะเรื่องฟุตบอลเรา ใครที่ไม่ชอบหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องบอลก็ขออนุญาตนะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก่อนจะพูดนะ ตอนนี้ครับแอดติ๊กกี้ของเราแอดติ๊กกี้ของเรานะครับมีคนกดติดตามไปแล้ว332คนนะ332คนนะครับ เผื่อใครเพิ่งมาเข้าใหม่เนาะ แอดติ๊กกี้ของเรานะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลายอย่างฝั่งเรานะครับแล้วก็สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ โฆษณาผลิตภัณฑ์ของ ลุงป้าตลอดเวลานะครับ แล้วก็ฝากนะฮะฝากช่องนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งสีดำนะครับอย่ากดติดตามเฉยๆเนาะ เพราะว่า อะไรครับเพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งสีดำเนี่ย นะครับ การทำชั่วโมงของ เจ้าของช่องมันก็ลำบากต่อนะครับเพราะว่า เขาพยายามจะอัพแต่ว่าท่านก็ไม่เห็นไงนะครับ มันก็ไม่ได้ต่อยอดช่วยนะครับนะฮะ นะแล้วผมจะ โพสต์ไปนะ ไม่รู้จะถึง500 ซับเมื่อไหร่เนาะไม่รู้จะถึง500 ซับเมื่อไหร่นะครับ ไอเต็กกี้ของเรานะครับแกอยู่ต่างประเทศเนาะนะครับ ปักหมุดให้ปักหมุดให้นะครับนะใครที่มาเพิ่งมานะครับยังไม่รู้ว่าไอเต็กกี้ของช่องอาจารย์ก็มี YouTube นะครับคุณ AP ครับนะฝากเข้าไปเลยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งสีดำนะครับคุณปวินีนะครับ นะฮะอ่ะมาดู ฟุตบอลเรานะครับก็ตกรอบ16คนนะครับแต่ว่าตกใจฮะหมายความว่า ก่อนจะเตะเนี่ยอยู่อันดับที่100แพ้อุซเบย์ ถอยลงมา1ครับอยู่ที่101 101ทุกคนคิดว่าเฮ้ยรายการนี้ เขาเรียกว่า โบนัส 100% เลยก็คือ เวียดนามเอยหรืออะไรเนี่ยก็คิดว่า ไทยเนี่ยยังไงไปเจอทีมสูงกว่าถ้าแพ้ก็เรียกว่าคงตกมาต่ำเหมือนเดิมนะครับ ที่ไหนได้ครับ แพ้แต่ยืนพื้นครับ ก่อนเตะอันดับ100หลังเตะ ลงมา1จุดครับ ลงมา1ขั้นเป็นอันดับ101กลายเป็นว่าจาก113มี จาก113เตะมา4แมตช์ อยู่ อัพขึ้นมา12ขั้น คือได้โบนัสเต็มๆเลยแล้วก็เป็นที่1ของอาเซียนนะครับที่มีอันดับสูงสุด <laughs> ตอนนี้ เราเห็นทรงฟุตบอลไทยแล้ว ในช่วงนี้เรียกว่าเจแปนเวเนี่ย รู้สึกว่า มันมีอนาคตนะ ไม่มีใครเชื่อนะครับไทยเตะสะอาดนะครับไม่มีปะทะไม่มีตุกติก แล้วกล้าที่จะขึ้นไปยิงเนี่ย ระดับไทยเนี่ย จาก100กับไปยิง อันดับทีมที่สูงกว่าถึงอันดับ60กว่าเรา100อ่ะ60กว่า นะครับ เสียดายนิดหนึ่งนะคือเขาคมนะเขาคมเกินนะฮะ แต่เราก็ทำได้เนียบนะถูกยกย่องนะมากมายเนาะ ก็ยินดีกับประเทศไทยนะครับก็คือมันเป็นการยากมากนะครับที่จะ อันดับ ขึ้นเป็น บันไดเลื่อนไปเลยพรวดเดียวนะฮะ โอ้ยคุ้มค่ามากครับนะอิชิอินะครับ มาคุมเตะได้4ครั้ง ขึ้นมา12อันดับ แบบหล่อเท่เลยนะฮะ นะครับ และการยิงของ สุภโชคนี่ว่าเรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ต้องยอมรับว่าเขาเก่งรอบด้านเขาได้เปรียบเราทุกขุมนะครับ ส่วน ซาอุก็เรียบร้อยฮะก็แพ้ เกาหลีใต้นะเกาหลีใต้เวลาเขาจะเอาจริงเนี่ยโอ้โห แบบซาอุเหมือนเด็กเลยฮะเพราะว่าขึงพืชยิงอย่างเดียวเลย <laughs> มันจะได้มากกว่า มัน เกาหลีใต้สามารถชนะได้ในเวลาปกติด้วยซ้ำนะครับเรียกว่าขึงพืชเนี่ยยังไงก็ไม่รอด นะครับ แต่ก็สามารถ ฮึดมาได้แล้วก็นะครับมาตีเสมอ แล้วก็ยิงจุดโทษนะครับนะ ในที่สุดแล้วเกาหลีใต้ก็เลยได้เข้ารอบ อุซเบย์ไม่ใช่ ซาอุดิอาระเบีย ที่มาจากสาย F กับไทยก็ตกพร้อมกันนะตกพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> นะ โอเคนะพอผมเสร็จแล้วเนี่ยผมว่างผมก็จะไปดูเนี่ยนะครับ YouTube ที่เขาทำ คอนเทนต์การแสดงความเห็นของเกี่ยวกับฟุตบอลเรานะคือผมอยากทำอย่างนี้อยู่มันยังไม่อันนี้นะฮะยังเรียนรู้อยู่ยังเรียนรู้อยู่นะฮะ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ นะฮะ เอาต่อมาครับต่อมา ผมจะพูดในมุมมองที่ดีนะแม่เด็กนะแม่น้องชมพู่นะครับ คือผมจะมองมุมนี้นะใครจะมีเหลี่ยมมีแผนมีอะไรก็ทุกคนก็อยากอยู่รอดนะทุกคนก็อยากเขาใช้คำว่าอะไรนะ คุณจะมีอะไรมีเงินมีทองจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเห็นว่าพวกคุณก็มีความพยายามที่จะให้ช่อง YouTube ของตัวเอง แล้วก็เมื่อผัวเปิดช่องได้ก็ มีกลยุทธ์ที่จะให้ผัวเนี่ยทำมาหากินได้กล้าพูดกล้าจากล้าเดินทางไปในสวนก็ไลฟ์สดให้กับตัวเองแล้วก็มาขายผ้าขายผ่อน ถ้าผมมองมุมนี้คือผมมองในมุมดีนะแม่เด็กครับ ก็คือ คุณก็ทำให้เกิดแรงจูงใจกับยูทูบเบอร์ฝั่งเราด้วย <laughs> ว่า คุณจะทำคอนเทนต์อะไรทำอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่า ตอนนี้คุณเองก็อยู่ในมุมที่ทำอะไรไม่ได้ ตัวคุณเองก็อยู่ในมุมที่ทำอะไรได้คุณก็มอบให้ทนายของคุณทำงานแทน ดังนั้นตัวคุณเองก็ เอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่คุณไม่โจมตีลุงป้า ส่วนประเด็นที่เหลือก็ว่ากันไปนะครับ คือตอนนี้ส่วนตัวผมนะ ไอ้น้องๆของแม่เด็ก ถ้าจะบอกถ้าพยายามโจมตีว่าแม่เด็กไม่ดีส่วนตัวผมนะ คุณก็ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าคุณบอกว่าแม่เด็กไม่ดีคุณก็ไม่ดีเพราะคุณทั้งหมด ทำให้ลุงป้ามายืนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นคุณจะมาด่าแม่เด็ก ผมก็ไม่ได้เห็นบอกว่าคุณเป็นคนดี นะ แต่คุณทำคอนเทนต์ด้วยการมาด่าแม่เด็กเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ไม่โอเคนะฮะ ตอนนี้แม่เด็กเขาก็จะพยายามทำเพื่อทำมาหากินของเขา ส่วนเรื่องถูกผิด เราก็รอให้ศาลตัดสินเป็นที่สุด เอาเป็นว่าลุงป้าของพวกเราก็ จะต้อง เรียกว่าก็ทำ YouTube นะครับแล้วก็ขายสินค้า นะครับเพื่อจะได้เงินมา ดังนั้นแม่เด็กเขาก็จะขายเสื้อผ้า แล้วก็ทำ YouTube ดังนั้นใครที่ทำให้ตรึงคนดูได้มากใครที่ตรึงคนดูอยู่มันก็เป็นหน้าที่ของเขา เช่นเราก็ชื่นชมลุงป้าคนที่เกลียดลุงป้าเขาก็ชื่นชมแม่เด็กเอาไปว่าขณะนี้เนี่ยมันแบ่งกันอย่างนี้อยู่ ส่วนข้อที่จริงใครผิดใครถูกก็ไปรอในการตัดสินที่สุด ถ้าลุงพลชนะตัดสินที่สุดยกฟ้องแม่เด็กก็อาจจะโดน ถูกฟ้อง นะฟ้องแพ่ง ก็ได้ ไม่แน่นะไอ้แห้ง ไอ้น้าต่อเต่าทั้งสอง มีส่วนไหมที่จะทำให้พี่ตัวเองต้องมาถูกดำเนินคดีหรือลุงถูกดำเนินคดีเนี่ย ลุง จะฟ้องแพ่งพวกคุณได้ไหมแค่นั้นเอง นะครับดังนั้นแม่เด็กจะถูกหรือผิด นะครับเขาก็บอกว่าลุงป้าถูก ตรงนี้เราละเว้นไว้ เพราะว่าทุกอย่างอยู่กับศาล ดังนั้นลุงป้าฝั่งเราที่เรารักเนี่ยแกก็จะ ในระหว่างนี้แกก็จะทำ YouTube เสียดายที่ช่อง YouTube ลุงป้าถูกปิด